สบายดีพี่น้องยินดีตอนหาเขาซูทรงของน้องหุ่มสาวเนื้อคือเก่าเนาะพี่น้องคือมื้อนี้น้องหุ่มกายจะพาพี่น้องเขาไปเกี่ยวเขาคือเก่าเนาะพี่น้องไปอยู่ไคอยู่หน้าคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่ากะบุเมนว่าเขาไห่ดอกน้องพี่น้องกะจะเป็นเขาหน้านะมื้อนี้น้องหุ่มกายจะพาพี่น้องเขาไปเกี่ยวเขาหน้าพี่น้องกลับไปกับน้องสายผืนเนาะพี่น้อง ส่วนแม่ของน้องหุม so ก so so ็บ่ฮูวเพิ่นสิไปนําหรือว่าบ่ไปเนาะกเข้าอยู่ไกยังเกี่ยวบ่แล้วจังซี่เนาะกยังอาตีก็ยังบ่แล้วเทื่อเก็บตัวอันเกี่ยวปะไว้ตากแดดันกยังอาเก็บบ่แล้วเถอะเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปนําเฮาหรือว่าบ่ไปเนาะกน้องหุมกับน้องายกเลยอาภกันไปเกี่ยวข้าหนาแล้วก็เบียงให้แม่อาเกี่ยวอไจังซี่เนาะ อนนี S <S ้เขากำลังจะย่างไปน้พี่น้องจะดีเรามาช่วยน้องหุมเกี่ยวเขาหน้าเด้อกัเขาให้ก็ยังเปลวเนาะก็เลยเบลงบันกันให้น้องสายกับน้องหุมเกี่ยวเขาหน้าให้แม่เกี่ยวเขาไห้จังสินเนาะภาพพิสูจทางภัยทางมันเนาะพี่น้องแปลว่าปีนี่ก็ยังแข็งในยหนึ่งนอกปีนี่ก็ยังมีน้องสายเพิ่นมาช่วยเกี่ยวจังสินเนาะกับปีกายนี่พี่น้องน้องหุมก่ไปเกี่ยวผู้เดียวพี่น้องอ่า กะแม่คงคุมกะเกี่ยวเขาไฮน้องคุมกะเกี่ยวเขาหน้าผู้เดียวกะปิ้นนี่กะยังแขนเนาะกะยังมีอ่าน้องสายพึ่นมาช่วยเกี้ยวน้องสายพิ่นกายูบานเนาะ <c ười> กำลังจะย่างไปไป,ไปแต่เศร้าๆพี่นงหน้าหนาวยูบานน้องคุมกาย้ำเศร้ากนันหนาายำแรงกันหนาาแล้วแต่ว่าต้นสวยบริหนาาไดต้นสวยห้อนหอนพี่น้องเริ่มเข้าแล้วดูหนาาแล้วเนาะ พี่น้องเบิ่งเป็ดงามงามพี่น้องเบิ่งมันมน,มนล่นน้ำเนาะมาโซคของกินกินปูกินปลาอยู่น้ำ <c ười> อยากได้เด้พี่น้องเบิง่งงามงามทางสีขาวสีดำเนะาะใหญ่ใหญ่เลยโอ้นำความใสพี่น้องนำใสใสซองีนฝน,นกะบ,บริตกเนาะซองสามมือนี่นำก็เลยใสใส,สพี่น้อง ทั้งใสทั้ทงหญ่เนาะโอ้ก็ยังมีโมกอยู่ทางพุ่นเนาะมาหอดหนาแล้วพี่โง แต่ก็ยังโบหอดหน้าองนงหุ่มเถื่อเนาะก็ยังเป็นหน้าของมูบานเพิ่นแทวนี้เพิ่นกาได้เกีียวแล้วแล้วแล้วเนาะเพิ่นกาได้อ่อ่าตีมืดแล้วเพิ่นก็เลยเอางวมาปล่อยเนาะพี่น้องบ่งมาอ่ามามมดบนนี่ให้มันกินยาเนาะโอ้ขันนงหุ่มเอางวไปปล่อยบัอนีคก็สีดีเนาะพี่น้องนี่พี่น้องมาเบิ่งทางนี้โอ้ มีควายพี่น้องอ๋อได้เห็นควายโดนเนาะอยู่บ้านน้องหุมกับบมีไผมีอันนี้ก็จะเป็นอยู่บ้านบ้านลุมนะพี่น้องเออเออเออของคองมูบานเพิ่นพี่น้องอ้ควายคงามใหญ่ใพี่น้องเอออให้มันกินเกลืออู้อ้ควายความใหญ่พี่น้อง เพื่นก็เอาเสื้อมามัดบนนี่เ้ยเกือบเพื่อนเอาเสื้อมามัาาดบนนี่ให้มันกินหญ้าเนาะพี่น้องอ๋อเกือบไปไปต่อพี่นอ้องโอ้เขาพูดยังมีหมอกพาบรรยากาศตอนเช้าจะประมาณนี้โอ้หมู่บ้านพ่นกาดีกเกียวหมดแล้ว เกี่ยวข,ข้าวนาครั้งแรกของปีเนาะข้าวนาพ่นล้มพี่น้องโอ้เบิง่ง <c oughs> ลมจนแบบนี้เลยพี่น้องโอ้ถ้าขา้าวนาของน้องหุ่มลงแบบนี้ก็จะตายแท้ๆพี่น้องเวลาเ่าเกี่ยวจงังนี้เนาะมันก็จะลําบากเนาะถ้าว่ามันบป็ลมเ่าเกี่ยวมันก็จะสบายอ่าหน่อยนึงบิ่งป้าลมเปียบเลย ทรงให้ลงทั้งทรงเลยพี่น้องนี่อันนี้ผลก,กับจิเกียวแลี้ยวเนาะผลกับอ่าไปเก็บแล้วก็มากรงปะไว้จันนีเนาะพี่น้องแล้วก็ว่างยำใดอย่างซิเนาะแล้วเวียกอย่างสิยูไฮอย่างสิผลกัจะม,มาตีเนาะอันนี้ผลกัน่าจะบ๊ทแทนคือเงิอนนองหุ่มนี่แหละเนาะผลกัเกียวแลี้ยวผลกัอ่าไปมัดแล้วก็มากรงปะบนจันนีเนาะ เ้วก็ไปเวียก,ยกอื่นก้อนอย่างสิแล้วเวียกอื่นอย่างสิคนก็จะมาตีเนาะมาหอดหนาของน้องหุ่มแล้วก็เห็นน้องสายพนนัง <c oughs> นาห้องน้องหุ่มกับบุมีหลายคือพี่น้องพนดอกเนาะก็มีแต่สามหา้บนนี้นะก็เป็นอาณาที่ว่าพวดเท้าห้องน้องหุม่มให้น้องหุ่มเนาะให้แม่น้องหุม่มจัะสิเนาะ ก็ยุดเทิงหันก็มีสองไหาเนาะพี่น้องแต่ว่ายุดเทิงหันกัเกีียวแลเนานะก็ยังลุ่มนี่สามหายมันนี่ก็จะมาเกี่ยวบนนี้เนาะพี่น้องดรมเอี่ที่มันบนลมเนาะพี่น้องถ้ามันลมตายถ้าเท่าปีน,นี้ก็งามงามพี่น้องเบื้องก็ยังมีนมนะ้ำเนาะ เขาเปไ็นดงามงามแต่ว่าเสียดายมันมีน้อยเนาะพี่โนให้ก็เป็นไหใน,น้อยเนาะบมแม่นไหไงามามามาลุยนกันจินแล้วอยู่บ่หมดมือน,นี้เนาะบมื่อแล้วกับป่าอันนี้และเมื่ออื่นก็ค่อยไปเกี่ยวอีกอือคือจะมีตัวทางเลยเนาะเบิ่งจะนี่อู้ โอ้แมของน้องหุมกลับไปคือกันเนาะน้องหุมคิดว่าพ่นจะไปไฮทุให้น้องหุมกับน้องทรายเกี่ยวผพ้เดียวนะพ่นก็ยังมาคือกันเบิ่งผู้เบาพ่นกับผู้สาวพ่นตีเขาพี่น้องโอ้ยออนเด้พ่นมีอ,อ่าเป็นครูไปตีเขาเนาะน้องหุมก็ยังไม่ครูไปมาเกี่ยวเขาเด้ฮอนไลพี่น้อง เกี่ยวก็ยังบ่มึดใหนึงเลยเนาะเบิงทางลังฮ้อนๆพี่น้องเบิ่งยกกองยกกองได้เนาะบ่ได้มัด นังพักจ้านังพักบนเขาพนกวงเนาะมันบุ้มีเทียงหาก็เลยพากันมานั่งพักบนเขาที่มู่บานพนกวงนังพักเรื่นึงก็จะไปเกี่ยวต่อ น้องงุมลกแม่ลกน้องสายก็ได้พากันมาเกี่ยวตั้งแต่เช้าเนาะพี่น้องกแล้วซองให้เนาะพี่น้องยังให้นึงก็สิบ่เกี่ยวแล้วเนาะก็สิพากันกลับมากินข้าวกินน้ําก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ซืว่าอยากกินข้าวแล้วเนาะหนเอาเข้ามาเนาะก็ได้เอาเข้ามากินอยู่นาบ่ได้กลับมากินอยู่บ้านเนาะนานี่ก็อยู่ใกล้ๆบ้านได้เนาะพี่น้องโออน ฮ้อ,อนฮ้อ,อนหลายมื้อนี้นะมื้อนี้ก็สุกดีเนาะไปอ่าเกี่ยวข้านามื้อนี้ก็ฮ้อ,อ,อนลายพี่น้องน้องหมแล้วก็แม่เนาะเฮาก็สิเกี่ยวกองไว้ปลเป็นแถวแบบนี้ดาเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ได้อ่าเกี่ยวแล้วแล้วก็มัดเนาะเฮาก็บ่คือเขาอยู่ให้เนาะพี่น้องเฮาก็มีแต่เกี่ยวกองเกี่ยวกองแบบนี้ดปไว้ประมาณ สามสี่มือ้อยังสีนอหอากัไปมัดหลวก็ไปเก็บมากองไว้คือพี่น้องเพลินหันถ้าว่าเขาอยู่ไฮแล้ว์ยังสเนอเขากัไปเออไปตีเลยเนาะนี่พากันมาผักบนกองเขาเพลินนี่ยังไ้ตัวนี้เนาะยังไ้น้อยได้กินข้าวแล้วเขาก็บปบุกโตเนาะมาแต่ให้นี่พี่น้อง นอกจากนั้นกับซามซี่ไฮฮันกันกนเป็นานางคงโพถอกองนองหุมเนาะคงน้องหุมก็มีได้ซามไฮซามไฮน้อยๆก็อยากเอาลายยูนาะพี่นอ้องแต่ว่ากับบ่มีเนาะนองสายพ่นกับมาถาแล้วอยากกินข้อเหีเ้ยว อาหารของเฮานะพี่น้องน้องหุมแล้วก็แม่แล้วก็น้อ,นนองชายก็ได้พอคงกินอยู่บ้านมาเนาะก็มีแต่ตำมะเขือแล้วก็ขั่วไข่แล้วก็ผักซุปเนาะกินเขาอยู่ไหอยู่นาพี่น้องมาเด้อกินเขานำครอบครัวของน้องหุมเอง มาเกี่ยวเข้าต่อจ้าร้อนมากๆเลย สำเร็จแล้วทางซามไเนาะพี่น้่งโอ้โอกว่าจะแล้วกับโมเมนต์เรื่องางเนาะมันลายพี่น้องตอนนี้ก็กำลังจีนยางกลับบ้านจะขึ้นไปทางนั้นก็บนไปทางนี้ตอนนี้ก็กำลังจีนยางกลับบ้าน แม่ของคุณพลกาได้กลับก่อนเนาะพลว่าอย่างจะไปให้คุณว่าเนาะมื้อนี้เฮาก็เกี่ยวกันเลวไวแดเนาะยังมีได้อันซ้ํให้หน่อยๆส่วนสองให้หันนงหมกับนงสายก็ได้ไปเกียเ่ยวแล้วเนาะหอมากงให พี e ่ลุ่มบอนที่น้องหุมอ่ากิกับน้องสายเกี่ยวมุก้กะอยู่หันสามไห่เนาะบนนี้กะเกียวแล้วแล้วกะกำลังอาจจะตากแดดปะเนาะไว้ประมาณ2-3มื้อกะไปเอาใบตอกันไปมัดเป็นมัดแล้วกะเก็บมากองบนเดียวกันนแล้วกลวเียอยู่ไห่จังเนาะเียวแล้วเข้าไหจังกไปตีบนนีเลยพี่ สำหรับคลิปที่นงหุมกาได้พาพี่นองเ่าไปเกี่ยวข้อหน้าเนาะพี่นงกาจะมีเพียงสันดีเด้พี่นองนองหุมกาต้องขอบคุณหลวก็ขอบใจพ่อแม่พี่นองอดีตสีหลายเดอร์ที่คอยเป็นกําลังใจมาให้นงคุ้มกลอดเนาะจนมาฮอดทุกมือนี้เนาะพี่นงนงหุมกาต้องขอบคุณหลายๆถ้าหากว่าผู้ใดได้เบืองได้ชมคลิปของนองหุมในครั้งนี้เนาะ อย่าลืมสช่มระกำลังใจให้หน้องหุมเดอร์เพื่อให้หน้องหุมจะเอาคลิปใหม่ๆมาฝากให้พี่น้องฮอลลีบืรเนนะ